สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่นเกมเทียงคือสิบห้าหลายคนอาจจะเคยดูไปแล้วนะแต่อันนี้ก็แต่ขาตามไม่เคยได้นนะหมายถึงดูจากคนอื่นอะ <c oughs> ไร่ี้ได้เครียดแบ๊บวะแต่ว่าไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอะไม่คับก็ต้องเรียกว่าชักกระตุกแน่นอนนะเคาะเคาะแบบ อขอเขาจะก็ก็ก็เฮ้เฮ้เสียงอะไรดังไปไหมดังไปไหมหลอนมาเลยนะค่ะอ๋อเดินเดินเดินขอให้เดินใครคะไม่ทราบว่าใครคะอืม วิจิตตกเลยอ่ะไม่นะอสงสัยแล้วหูฝาดไปมั้งเมื่อกี้ยังไงเสียงเปิดประตูมันหลอนมากเลยนะลูกเก็บงานแล้วเข้านอนดีกว่าอ่ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรตุกตากระพริบตาได้เฮะมีอะไรเหรอตุกตาวาเดอะวาเดอะมันอ่ะเอ๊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 ะฮะ Em Eh. Ah, ha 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 what the? Ui, quá lót xỉa đọc bên mấy ạ Ê Ờ bao tiếng đi đó Hello Hello Ê Ê Ê Ui เมื่อกี้รู้สึกเราหรือว่าเราอ่อนเองเอ้ยจุดจุดจุดอันนี้มันต้องมันต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไงไม่ได้มันต้องตื่นรัวดไีไลยว้าเดอะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นเนี่เฮ้ยอาดิอ่าไม่มีเหรออ๋อสงสัยจะหลอนไหมอาจจะไข่โดนหน้าท้าว้าเด้อเฮลจุดจุดจุดจ่าจุดสิ้น,น,นดดลก ว่าเตะแตกจังทำไมรู้สึกเหมือนม่ใครเออค่ะเธอค่ะทำไมฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่นะเอ๊ะเอ๊ะอีกแล้วเขาอีกแล้วเหรอฮะอ้าวเขาหมุนเองเเฮ้ยอใครคะเจน ขอโทษนะคะจำห้องผิดหรือเปล่าคะที่นี่มีคนชื่อเจนค่ะเจนสุปัดได้ว่าเด็กเจนบอกแล้วไงคะว่าที่มีคนชื่อเจนอะ พุดธุ์จะอีกแล้วเอ้ยขอร้องลายอย่าก<อ>ล,ลัวนี่งตาเลยฉันคิดว่า้องโทรแจ้งตำรวจละเอ๊ะโทรศัพท์จังแง,ง่อ้าวโทรศัพท์ของฉันไม่อยู่ตรงนี้อทำไม ฉันวางไว้วตรงนี้นี่นะเอ๊ะมีชุดมีชุดนักเรียนด้วยใครเห็นไหมชุดนักเรียนญี่ปุ่นแต่ก็ต้องไปสาวคอดเพลงง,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 ง่ายๆชัวนเลยเอามาล้เอ๊ะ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 เอ่อเอาไมค์กระปิบเอาไมค์กระปิบ,ปบ,บทำไมทำไมเสียงหยุดไปแล้วเอ๊ะแต่เสียงมันดังมาจากที่ไหนกันนะทอาไมมันหลอนจังะ เดี๋ยวหนูเอ๊ะเออนีออ่ใครมาทำอะไรอยู่เนี่ยอะฮึยี่บ้นานะ ไม่ได้ได้ไงาอาจะโ no. นหลอนไม่นะอ่มะมามีพลังงานมาอาจะเอ่าแม่แม่ไม่อยู่หนีหนีที่กล่บไม่เราไปด้วยจะไป ทำไรต่อเก็บเก็บงานเก็บนานแล้วนอนดีกว่าตายเอ๊ะทำอะไรต่อประตูเปิดไม่ได้เอ๊ะจุดจุดจุดเหตุการณ์ความหลอนมาเริ่มตั้งแต่ทอน,นี้เลยเอ๊ะตุ๊กตาตุ๊กตาไปไหนอ่ะ

ต้องต้องไปเชื่อกยิงเหรอ,อมมไม่ต้องการผูกตัวตายนะไม่โอดไลฟ์เราอย่างนี้เ,ออเนเน่ข้าม,มึงเลยเอ,อ๊ะทำอะไรไม่ได้วัด,ดตรงนี้ล่ะไม่ได้ตรงนี้ละ่ะห้องมีแค่สามห้องก็ไม่รอดยังเลยโอเคได้ดีให้ตาย มีอะไรให้ค้นไหมเอ่ยเกมแบบนี้มันไม่น่าจะมีอะไรให้ค้นเท่าไหร่นะจริงจริงแต่จากที่ดูมาเมื่อปีที่แล้วเนานเขาทำอะไรผิดตัวเธอจุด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 เฮ้ยสี่จุดนี้ มีอะไรให้คนไม่รู้แต่ปูจะรอกร้องกันเลยตายแล้วก็ตายไปซะไม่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 เอตเต้นไม้ไม่มีอะไรเฮ้ตู้นี้มีอะไรไหมเฮ้ตู้นี้ไม่มีเฮ้ ตรงนี้อ้โทรศัพท์ไปไหนประเด็นคือตรงนั้นก๊กก็กกกเอ๊ะตรงนี้เดินได้เอ๊ะทำไรอ่ะเง่าไม่อยากไปดูสปอยเนี่ยให้ตายตุ๊กตามีอะไรไหมเอ๊ะอะไรข,ขาวๆตรงนี้เอ๊ะมีกระดาษโน้ตวางอยู่ตรงนั้น ฮะมันต้องเดิมที่เก้าอี้เหรอฉันขอเออต้องแอบเจียงผู้ชายไะเพราะว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะคนที่เรียกว่าเจนฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันเสียใจฉันจะไปหาเธอไม่ต้องการไม่ต้องการด้วยความบัณฑนาดีจากท่านเลยค่ะถุย Haa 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 Amai olah Kalau ni Lo tambah lagi Lo melucut Water Water him Water WAAA Kita main Err แล้ก็เด็กสาวผู้เชิญช่อเงเราต้องไปหาเด็กสาวผู้นั้นเด็กสาวผู้นั้นเด็กสาวผู้นั้นเออลืมแล้วอะลืมเรวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเอาทิ้งเอ๊ะไม่มีอะไรนะโอเคงานทำใจอาจจะเอ๊ะเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรอ่ะทิ้งอะไรไว้ให้เปล่าจุดจุด อย่าจูดสิไม่มีอะไรอ่ะเจออะไรไหมเจออะไรไหมทุกอย่างยังปกติตรงอหนาง <c oughs> ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจดเดเนะเจ็บจะจะบ้หาเธอไม่เอาขอร้องไม่เอา,ออเอาโอเคไม่มีอะไรแนละ้วตอนนี้อย่าจูดสิลูก รู้สึกเอะเอออะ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 ไรฉันและเธอจะรักและอยู่ด้วยกันตลอดไปว h a t ้าแบดเอ่านไม่ทันเขเขเขกกกอย่าบอกนะเริ่มไหอ่ะค่ะ ตายยใครฮะไม่ทราบว่าใครคะจุดจุดจุดไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่อ่านมาแล้วตสงสัต้องดูสปอยหรือเปล่า หมดเลยไม่มีเซฟด้วยเซฟก็ไม่มีไอ้เขาทำอะไรล่ะ,ะทำไมหดวร้าเนี่ยเออจริงด้วยตัวเก็บจานก่อนอ่ะมาลามาลามาลาอันนี้กระเป๋าใช่ป่ะจุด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 อาอย่ามาโจตี่ละเลิกโจที่แล้ว,ลวขอร้องเงอเดี๋ยวมาน กํา้ะค่ะสุดท้ายกะนั่งดูสปอยจนได้เออแต่ดูไม่จบนะดูแบบค่าๆเอาแบบให้พอเรื่องให้ตายโทรศัพท์อยู่นี่นะเมื่อกี้กิดอะไรขึ้นลืมละนั่งดูแบบเดียวอยีกเฮ้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยตกแจชิวๆยังชิวอยู่ยังชิวอยู่ยินด,ดีกว่ารอบแรกเยอะฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้วพลังงานบางอย่างนี้ฉันไม่ได้ใช้เจนะเออหรือว่าผู้หญิงผมค่ะ,ะจะเป็นเจนมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนมั่งสิเนาะ ทำไมฉันรู้ก,กำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่เออเอาเป็นว่าไม่พากซ้ำดีกว่านะคะอีกแล้วเราต้องเดินให้หมดเลยไงน้อยสองเอ็นก็ยังดีอนะ่ะเป็นการเล่นเกมผีครั้งแรกในชีวิตเล่นเองไงนอกจากดูคนอื่นแล้ว ก็เล่นเองเนี่ยแหละเล่นเองเอ๊ะเราจะเก็บงานเออไม่ได้ชื่อเจน,นะค่ะขอโทษนะคะเจนอะไรเงี้ยคะว่าที่นี่มเป็นคนชื่อเจนนี่ พีหัวขาวออกไปจากบ้านได้ไหมพอตัวนั้นเนี่ยตายเอ๋ยังไม่เลยฮ่าอ่ะขอแรกไปบ้างเอ่อเฮ้เฮ้เฮ้อ๋อต้องไปดูตามเนื้อเรื่องเลย ของฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ฉินเผื่อวางไว้ไหนอ่ะเออนั่นดิตัวใส่คุณหัวขาวมันจะเอามาไหมเสียงยุดไปแล้วเอยเอนี่คือห้องน้ําเสียงมันมาจากไหนอ่ะตอนนีเ้เดี๋ยวเมื่อกี้เจอเหตุการณ์นี้ด้วยหรอหรือเปล่าไง ไม่รู้ไม่ชี้จะเก็บงานเนี่ยเนบ้าอะไรเนี่ยต้องการอะไรจากฉันนีน่มาแล้วมาแล้วเฮ้ยใครเอาสีแดงมาทาตรงนี้ประตูมันประตูมันล็อกบอกแล้วอย่าเอาล็อกไว้เลยในบ้านนะมองนั้นประตูมันจะล็อกมันล็อกจางไวแบบไม่ต้องถาม แก้แต่แก้แต่ไปดูไหนไงไม่มีอะไรนะตัวซอบตัวซอบอะตุ๊กตาสวัสดีนั่นมาแล้วพลังงานเออ่ไปโสนเว้ยไปโสนฉันจะไปดูที่ประตูนะี่ บางทีเกมมันเข้าใจยากนะเพราะเขาไม่บอกว่าให้เราทําอะไรยังไงเมื่อไรตอนไหนเราควรทำอะไรตอนนี้อะรู้สึกโอเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตนะรู้สึกว่าภาพมันจะขยายขึ้นมาเข้าหน้าเราอะไรทุกอย่างนี่ะ เฮ้ฮ <ítulo> okay. ่าบอกแล้วจะฉีดยาฆำมาเลงในบ้านน่ะแกเป็นใครต้องการอะไรแกต้องการอะไรจากฉันนั่นดีต้องการอะไรวะต้องการให้เราไปตายด้วยใช่ไหมแล้วไม่ต้องตบเราไม่ มีโน้ตวางอยู่อ๋อเราในอยังไม่ผูกก็ตายมีกระดาษโน้ตวางอยู่ตรงนั้นเออมยินขอโทษฉันไม่ได้รัง,งเกียจเจมส์นะคไปหาเธอโอเคฮะเราเข้าใจจุดประสงค์ของท่านแล้วก่อนอื่นต้องไม่หาอะไรนั่นไงมาละมาละมาละบอกแล้วผูว้หญิงคนนั้นชื่อเจมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพเจมแหละเจมช่วยเอาออกจากบ้านาทันทีรู้ไหมนั่นไง ถ้ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้นี้นั่งไงหมดแล้วเต้นดูสปอยอ่าฉันพบมีดนะถ้าเกิดไม่รอดฉันก็ไม่เอาแล้วนะบอกก่อนขอร้องเราไม่เอาแล้วนะเซฟไงอะเซฟไงอะเซฟไงเซฟไงเอ๊ะวัดอ่ะอ่ะาๆๆๆๆออฉันพบมีดนะอ,ะอย่าแก้ค่ะ พอแล้วะใช้อะไรกับตรงนี้ปะมึงจุดจุดจุดนี่ถูใช้งานฟิวใช้บัรทองเอ๋พเอทำไมห้องเป็นงี้ลนะ่ะจ <c oughs> ๆๆๆุดจุดจดบ h ด t w h วั w ฉันจะอบกอกอไว้วั a แมเต็มหนึ่งอ่าฉันไปนะไปต้องการไยอะไรพีรู้นนี่จากไปแลอวจะนี้ไปขอสวัสดีขอแค่นี้ไม่ไหวแล้วคือหัวไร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 เฮ้ยตัวทำอะไรพีน่าแล้วหยิบมีดมาเฮ้ยแบงค์อย่าทำให้หลอนดิแบงค์พอออขอจบคลิปแล้วค่ะนะคะ บายบายบายแบงค์ไม่ต้องมาทำหลอดเลยนี่ไง